สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่ วันนี้เราก็พามารับชมบรรยากาศที่ตลาดนัดเช้าวันอาทิตย์ ก็เป็นตลาดอำเภอนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นคอเปรูไม้ละ10 บาท ตัวนี้มีสองเจ้านะคะ นี่บรรยากาศข้างหลังเราก็เป็นแม่ค้าบ้านๆนะคะ มีที่ประจำกันทุกคนแล้ว แต่วันนี้คนเดินน้อยมากค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เวลาจะ10 โมงอยู่แล้ว อันนี้ข้างๆเราไม่มานะคะ มีแม่ค้าบ้านๆลงมาแทน ส่วนข้างๆเราก็เป็นแม่ค้าประจำแล้วนะคะ เพิ่งจะรู้จักกันใหม่ๆนี่ของเราเต็มมามีปลาหมึกดำมีไข่อัดแท่ง แล้วก็มี คอเปรูไม้ละ10 บาท วันนี้เราได้ไซส์ใหญ่นะคะ อยู่ที่300 500ก็จะเป็นกระดูกเขาจะใหญ่นิดนึง นี่ก็เป็นหนวดยักษ์ไม้ละ5 บาท วันนี้เราก็เตรียมมามีแต่หนวดยักษ์อย่างเดียวนะคะสำหรับไม้ละ5 บาท เพราะว่าปลาหมึกดำนี่เราทำไม่ไหวนะคะ เพราะว่าดึกเราไปขายงานลำไยแล้วกลับมาทำก็ดึกนะเพื่อนๆ วันยอดที่เรามาวันนี้ก็ 4,500 บาทลง2ล้านเช่นเคย ส่วนไฟแช็กเราอยู่ตรงใกล้ๆนู่นแหละเพื่อนๆ แต่เราจะทยอย เอาปลาหมึกได้นะคะใครขายดีกว่าใครเนาะ เพราะว่าเราอยู่ตลาดเดียวกัน เราได้เปรียบตรงนี้แหละเราขาย คนละ20คนละ50นี่เราก็จะไปเร็วนะเพื่อนๆ คนไหนมือใหม่ก็ลองหัดขายหัดทำดูนะคะ แยกร้านกันนี่ เราเหมือนลงตลาดเดียวแต่เราได้อยู่สองตลาดเลยเนาะเพื่อนๆนี่ บรรยากาศโล่งๆข้างหน้าเราก็โล่งๆเงี้ยเราวันนี้ยังถือว่าดีเนาะ เราเก็บตกก็ได้หลายบาทอยู่ สรุปนะคะวันนี้ ร้านของเราก็ได้อยู่ที่ 2,400 บาท ส่วนไฟใจก็ได้อยู่ที่ 1,300 บาท รวมๆกันแล้วก็ อยู่ที่ 3,700 ก็ พอดีกับลูกค้านิดน้อยเนาะคนเดินน้อยๆอันนี้เป็นปลาหมึกดำตัวนี้ลดราคาให้25 บาทสำหรับลูกค้าประจำ ส่วนไส้กรอกนี่เพื่อนให้นะเพื่อนๆนี่ อันนี้รอบเก็บตก ตลาดจะเริ่มแล้วเนาะเพื่อนๆเก็บแล้วเรายังได้ขายต่ออีก อันนี้100 บาท ก็เงียบนะเพื่อนๆ แต่ก็ต้องทำใจเนาะเพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนาะก็ยังดีที่ฝนไม่ตกลงมา เรากะจะไปตลาดตอนเย็นเนี่ยฝนตกไม่ได้ไปเลยเพื่อนๆ ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่กันทุกคนนะคะสู้ๆกันไปค่ะ เราก็จะเก็บร้านแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่นัดหน้าค่ะ ให้กำลังใจทุกงานทุกอาชีพนะคะ มีความสุขกันทุกคนจ้า แล้วเจอกันใหม่ เนี่ยเพื่อนๆเก็บของกันแล้ว เราก็เก็บจ้า